You wanna be all up in my face and shit, eh? Well, okay. I'm crazy. See me go psycho! Fucking psycho. I'm always up in your face if you fuck with me.
สวัสดีครับ วันนี้นะครับครูอ๋อนะครับจะมาสอนเรื่องส่วนประกอบต่างๆของเมนบอร์ดนะครับ วันนี้นะครับส่วนแรกเลยนะครับ ที่เราจะมาสอนกันนะครับ จะเป็นส่วนของช่องนะครับ ซี พี ยู socket นะครับอ่าแล้วเด็กที่ไม่รู้นะครับ ซี พี ยู socket คืออะไรนะครับ ซี พี ยู socket คือตัวนี้นะครับตัวขาวๆนี่นะครับที่ครูชี้อยู่นะครับ ซี พี ยู socket นะครับจะเป็นตัวนะครับเป็นตัวที่เอาไว้นะครับ เอาไว้ใส่ ซี พี ยู เข้าไปนะครับ ปกติตรงนี้ถ้าเด็กๆเปิดเคสมานะครับ เด็กๆจะไม่เห็นตรงนี้เลยนะครับ มันจะมี sink นะครับที่เป็นพัดลมระบายความร้อนปิดอยู่นะครับ แต่เมื่อนักเรียนเอา sink ออกไปแล้วนะครับ จะมีแต่นี้นะครับ จะมี ซี พี ยู วางอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับเอาไว้ใส่ ซี พี ยู ซี พี ยู คืออะไรนะครับ ซี พี ยู คือ Central Processor Unit นะครับ เป็นหน่วยประมวลผลกลาง หรือเปรียบได้เทียบได้ว่านะครับ คือมันสมองคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ
But I can stab you like drunk kids acting jealous. And my armpits aren't covered in Perry Ellis. I got more curved shit coming out of me than
นะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับสำหรับอุปกรณ์เมนบอร์ดที่ครูอ๋อจะมาสอนนะครับ ก็คือนะครับ ส่วนของ RAM socket นะครับ RAM socket นะครับคืออะไรนะครับ เป็นช่องที่เราเอาไว้ใส่แรมนะครับ หน้าตาเป็นยังไงอ่าเรามาดูกัน หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับอ่าแถวยาวๆนะครับสี่แถวนะครับหนึ่งแถวนะครับหนึ่งแถวเราจะใส่แรมได้หนึ่งแผ่นนะครับ อันนี้มีสี่แถวนะครับ ใส่ได้ทั้งหมดกี่แผ่นครับเด็กๆอ่านะครับ ได้ทั้งหมดสี่แผ่นนะครับแรมเนี่ยนะครับปกติแล้วนะครับคอมพิวเตอร์เนี่ยจะมีแรมนะครับ บางรุ่นนะครับเมนบอร์ดจะมีแค่สองช่อง มีแค่สี่ช่อง บางรุ่นมีถึงแปดช่องนะครับ ปกติแล้วนะครับความเร็วคอมพิวเตอร์นะครับจะขึ้นอยู่กับตัวนี้ ซี พี ยู ที่ครูบอกไปนะครับ แล้วก็ตัวแรมนะครับ ยิ่งแรมเรามีจำนวนเยอะเท่าไหร่นะครับ มีความเร็วมากเท่าไหร่คอมพิวเตอร์เราก็จะเร็วเท่านั้นนะครับ อ่า
Ventura, all up in your face, stress you, your face mature up. Embraced up in the case, I subways like Jared.
อ่านะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับที่ครูอ๋อจะมาสอนนะครับ ก็คือนะครับ เอ จี พี slot นะครับ ก็คือเป็นสล็อตนะครับที่เอาไว้เพิ่มการ์ดจอเท่านั้นนะครับ ปกติแล้ว เอ จี พี slot เนี่ยจะเป็นสล็อตพิเศษนะครับ หน้าตาไม่เหมือนพวก พี ซี ไอ slot นะครับ เอ จี พี slot เนี่ยนะครับ เรามาดูบอร์ดตัวนี้นะครับ บอร์ดตัวนี้ เอฟ เอ็ม สอง เอ เจ็ดสิบห้า นะครับ มันจะเป็นเขียนกำหนดไว้ว่า Ready Dual Graphic นะครับ ก็คือสามารถใส่การ์ดจอได้ถึงสองตัวนะครับ เด็กๆ อ่ะเรามาดูสองตัวตรงไหนเอ่ยที่มันเหมือนกันสองอันนะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับ สามารถใส่การ์ดจอนะครับ เพิ่มได้สองตัวนะครับ การ์ดจอช่วยในเรื่องอะไรเอ่ย การ์ดจอนะครับจะช่วยในเรื่องของการประมวลผลภาพนะครับ ที่คอมพิวเตอร์สามารถประมวลผลออกมานะครับ ยิ่งการ์ดจอนะครับมีความจำสูงแค่ไหนนะครับ ดีแค่ไหนนะครับ คอมพิวเตอร์แสดงผลออกมาได้ดีมากเท่านั้นนะครับอ่า
What the fuck you think I'm here for, dummy? It's battle rap, finna be killing beat, making it heat, fucking with the street, finna be getting me sweet, what you need.
นะครับอุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับ ก็จะเป็น chipset North Bridge นะครับ หรือที่เราเรียกสลับกันว่า North Bridge chipset นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ผิดนะครับ เราเรียกเหมือนกันได้หมดนะครับ North Bridge chipset นะครับ จะเป็น chipset ที่มีความสำคัญที่สุดแล้วของ ซี พี ยู นะครับ เป็นตัวที่นะครับคอยนะครับ มีหน้าที่ประสานงานส่งข้อมูลที่มีความเร็วสูงของเมนบอร์ดตัวนี้นะครับเมนบอร์ดตัวนี้นะครับ North Bridge chipset อยู่ไหนนะครับ ดูง่ายๆเลย North Bridge chipset ส่วนใหญ่จะเป็น sink ระบายความร้อนนะครับ ที่สามารถระบายความร้อนได้ดีนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ North Bridge chipset จะอยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า มียี่ห้อแปะอยู่ด้วยทำไมถึงเป็นตัวนี้นะครับ อ่า เราดูจะมี sink ข้างในเป็น sink เหล็กเย็นมากนะครับ ตอนนี้ทำไมถึงเป็นตัวนี้นะครับ North Bridge chipset ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่รับข้อมูลจาก ซี พี ยู แรม และการ์ดจอส่งประมวลผลนะครับ อุปกรณ์ สาม อย่างนี้มีความเร็วสูงนะครับ เวลาประมวลผลยิ่งเร็วมากก็ยิ่งจะร้อนมากนะครับ เมื่อมีความร้อนนะครับ sink นะครับ หรือตัว heat sink เป็นตัวระบายความร้อนต้องมีขนาดใหญ่หรือสามารถระบายได้เร็วขึ้นนะครับ ไอตัวนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือนะครับ ไอตัวนี้จะมีหน่วยประมวลผลภาพภายในนะครับ หรือที่หรือที่เราเรียกกันว่าการ์ดจอ onboard อยู่ด้วยนะครับนะครับ นี่จะเป็น ซี พี ยู นะครับ North Bridge Chipset นะครับ
Into you, you be bucking, dude. I never put no bark into you. I don't fear you will not scare me, no.
อ่านะครับ เมื่อกี้พูดถึงเรื่อง North Bridge Chipset ไปแล้วนะครับ เรามาดู chipset อีกตัวนะครับสำคัญเหมือนกันของคอมพิวเตอร์นะครับ ตัวนี้อาจจะไม่สำคัญเท่าตัว North Bridge นะครับ แต่มันก็สำคัญในระดับหนึ่ง ตัวนั้นคือนะครับ South Bridge Chipset นะครับ เมื่อกี้คือสะพานเหนือ อันนี้คือสะพานทางใต้นะครับ South Bridge Chipset นะครับ ตัวนี้จะทำอะไรนะครับ ตัวนี้จะมีหน้าที่ควบคุมการทำงานของสล็อตนะครับไดร์ต่างๆนะครับ ที่เอาไว้ต่อพ่วงคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเสียงนะครับฮาร์ดดิสก์นะครับพวกนี้พัดลมพัดลมนะครับ ทุกอย่างจะส่งข้อมูลผ่านทางตัวนี้ครับอ่า South Bridge Chipset South Bridge Chipset เนี่ยนะครับ สามารถนะครับส่งข้อมูลเนี่ยนะครับ ไปยังอุปกรณ์ต่างๆ แต่ความเร็วที่ส่งเนี่ยจะช้ากว่า ดังนั้นความร้อนจึงมีไม่สูงมากครับ sink จะเป็น sink เหล็กแบบธรรมดานะครับ อาจจะไม่ใหญ่นะครับ อาจจะไม่ดูทันสมัยเท่า North Bridge อาจจะมีพัดลมซ่อนอยู่ในนะครับ ตัวนี้จะเป็น sink ธรรมดานะครับ ตัวนี้คือ South Bridge นะครับ เอาไว้ส่งข้อมูลพวกที่มีความเร็วต่ำครับผม
As you can, got us again, telling you you're fucking cut like a can. Gushing guts in an ambulance, it's that Russian again.
อ่านะครับ ตัวต่อไป ตัวต่อไปที่วันนี้ครูอ๋อจะมาสอนนะครับ ก็คือตัวของ เอ ที เอ็กซ์ Power Connector นะครับ ตัวนี้เป็นอะไรนะครับ ตัวนี้เป็นขั้วต่อสายไฟนะครับ จาก Power Supply เข้าสู่ Mainboard นะครับ ซึ่งขั้วต่อแบบ เอ ที เอ็กซ์ เนี่ยนะครับหนึ่งชุดนะครับ เอาไว้ต่อเข้ากับ Mainboard นะครับ ตัวนี้นะครับ ไฟตัวนี้จะสามารถตรงนะครับ เลี้ยงไฟทั้งหมดเข้าสู่เมนบอร์ดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอาไฟจากตรงนี้มาเลี้ยงการ์ดจอ เลี้ยงแรม เลี้ยง ซี พี ยู นะครับ ดังนั้นส่วนนี้นะครับ ถือว่าเป็นหัวใจเลยนะครับ ตัวหัวใจนะครับที่รับเส้นเลือดนะครับ ที่หล่อเลี้ยงจากตัวนะครับ power supply นะครับ อ่า นะครับ ตัวนี้ครับ เอ ที เอ็กซ์ นะครับ อ่า หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ พอร์ตดำๆนะครับ มีรูสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมนะครับตัวนี้
What the fuck you want? I will make you proud as I take your fucking life and as I take your crown.
นะครับ อุปกรณ์ส่วนต่อไปนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ BIOS นะครับ Basic Input Output นะครับ อ่า BIOS คืออะไรนะครับ BIOS ตัวนี้นะครับจะเป็นชิป ไอ ซี ชนิดหนึ่งนะครับ ที่อยู่บนเมนบอร์ด ภายในจะมีโปรแกรมที่เอาไว้ตรวจสอบนะครับ ความถูกต้องสมบูรณ์ของพวก ซี ดี ROM Disk Drive นะครับ ที่เราตรวจติดตั้งเข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น RAM หรือ ซี พี ยู นะครับ อยู่ตรงไหนเอ่ย BIOS อ่า นะครับ BIOS อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ลักษณะจะเป็นชิปสีดำๆนะครับ ตัวนี้ก็ใช่นะครับ ตัวนี้ก็ใช่ ตัวนี้ก็ใช่ BIOS นะครับ รวมไปถึงตัวนี้ด้วยนะครับ สี่เหลี่ยมตัวนี้ BIOS นะครับ ตัวนี้นะครับ สมมติว่าเราเสียบแรมไม่แน่น เสียบ ซี พี ยู ไม่แน่นนะครับ หรืออุปกรณ์ส่วนใดส่วนหนึ่งมันเสียหายนะครับ เวลาเราเปิดเครื่อง BIOS ก็จะส่งสัญญาณเตือนเราว่า ตืดๆพวกนี้นะครับ จะส่งสัญญาณเตือนเป็นรหัสนะครับ แล้วแต่บอร์ดนะครับว่า เช่น ซี พี ยู ไม่แน่น แรมไม่แน่น อาจจะดังตืดยาวๆนะครับ อ่า นี่คือความสำคัญของ BIOS นะครับ
Everything I think I need is already given. For some reason, I am hardly living. Physical needs are what can't be controlled. Give a kid candy, take away his soul. Can't tell the difference between hot and cold. My senses are dimmed and I'm sold.
อ่า นะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นตัว ซี เอ็ม โอ เอส แบตเตอรี่นะครับ ประกอบด้วยอะไรเอ่ย ซี เอ็ม โอ เอส แบตเตอรี่ ชื่อก็บอกเลยว่าแบตเตอรี่ เด็กๆทุกคนเคยรู้จักแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ครับ ซี เอ็ม โอ เอส แบตเตอรี่นะครับ จะเป็นแบตเตอรี่เบอร์ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ที่เอาไว้จ่ายไฟให้กับตัว ซี เอ็ม โอ เอส นะครับ เพื่อเก็บข้อมูลในไหนนะครับ เก็บข้อมูลใน BIOS ต่างๆนะครับ เอาไว้เช็คข้อมูลหรือจำวันเวลานะครับ เวลาที่คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยไม่ได้เสียบปลั๊กอยู่นะครับ เด็กๆบางคนอาจจะมีปัญหาคอมพิวเตอร์เปิดเครื่องมาเวลาไม่ตรง พอเวลาไม่ตรงก็สามารถสามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้นะครับ แบตเตอรี่ตรงนี้นะครับจะเป็นตัวที่หล่อเลี้ยงนะครับ ส่งกระแสไฟหล่อเลี้ยงทำให้เวลานาฬิกาของคอมพิวเตอร์เราเนี่ยตรงเวลาอยู่เสมอนะครับ
Perception, it's been messed with and I feel headless. No wonder I'm trying to convert that dude in the uniform to a
นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นอะไรเอ่ยนะครับ สมัยก่อนเนี่ยนะครับ ถ้าเราใช้กันเนี่ยจะเป็นพอร์ต ไอ ดี อี connector นะครับ แต่เมนบอร์ดรุ่นใหม่ทุกวันนี้ไม่มีแล้วนะครับ พอร์ต ไอ ดี อี connector เขาจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจากพอร์ต ไอ ดี อี นะครับ เป็นพอร์ต SATA นะครับ อ่า พอร์ต SATA นะครับ หน้าตาจะเป็นเขี้ยวๆแบบนี้นะครับ พอร์ต SATA หรือนะครับที่เรารู้จักกันว่าพอร์ต ไอ ดี อี สมัยก่อนนั่นเองนะครับ พอร์ต SATA เอาไว้เชื่อมต่ออะไรนะครับ SATA เนี่ยจะเป็นการเชื่อมต่อกับนะครับตัวฮาร์ดดิสก์นะครับฮาร์ดไดรฟ์เขียนข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็น ซี ดี ROM ดี วี ดี นะครับฮาร์ดดิสก์นะครับ โดยนะครับ ซี ดี ROM ตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับของเมนบอร์ดนะครับ สามารถใส่ฮาร์ดดิสก์ได้กี่ตัวเอ่ย อ่า มีทั้งหมด ห้า ช่อง สามารถใส่ฮาร์ดดิสก์มากได้ถึง ห้า ตัวนะครับ เป็นการเชื่อมต่อแบบ SATA นะครับ ที่มีความเร็วสูงกว่าปกตินะครับ
Lose touch. I didn't come to make the choice for you. Fuck off if you choose not to make it. Excuse my hatred. I try not to say
นะครับต่อไปนะครับจะเป็นสล็อต พี ซี ไอ นะครับ พี ซี ไอ นะครับคืออะไรเอ่ย พี ซี ไอ slot นะครับเป็นช่องที่เราเอาไว้ต่อนะครับอุปกรณ์เสริมเช่นการ์ด เอส ซี เอส ไอ นะครับการ์ดเสียงการ์ด network โมเด็มแบบ internal นะครับโดยเมนบอร์ดส่วนใหญ่จะมีสล็อต พี ซี ไอ เป็นสีขาวนะครับแต่มีบางรุ่นนะครับที่เราจะเพิ่มสล็อต พี ซี ไอ เป็นสีอื่นเช่นตัวนี้นะครับอ่าตัวบอร์ดทั้งหมดจะแรมทั้งหมดนะครับช่องทั้งหมดจะเป็นสีดำนะครับเป็นคีย์บอร์ดแบบเน้นใช้งานแบบสวยงามนะครับดังนั้นสล็อต พี ซี ไอ จะมีสีอะไรตามไปนะครับเป็นสีดำนะครับอ่าสล็อต พี ซี ไอ มีสีดำนะครับอ่าเอาไว้เชื่อมต่อการ์ดต่างๆที่บอกไปแล้วนะครับตัวนี้
Put a mask over the Sultan. Somewhere dark we assault him. Kill the king, kill the prince, kill them all then. Open the doors to the children of the fall.
อ่าตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปคือ เอส พี ซี นะครับหรือที่เรารู้จักกันนะครับชื่อยาวๆมันว่าอะไรเอ่ย System Panel Connector นะครับเอาไว้ทำอะไรนะครับสังเกตได้ง่ายๆมันจะเป็นกลุ่มเข็มที่โผล่มาอ่านะครับเป็นเข็มที่โผล่มาโผล่มาจากเมนบอร์ดนะครับตัวนี้นะครับเอาไว้ต่อสายสวิตช์นะครับเพื่อปิดหรือเปิดเครื่องไฟรีเซ็ตนะครับพวกฮาร์ดดิสก์นะครับไฟเลี้ยงฮาร์ดดิสก์ไฟเลี้ยงพัดลมต่างๆของคอมพิวเตอร์นะครับอ่า System Panel Connector นะครับอ่าแต่ละพอร์ตก็จะมีบอกอยู่ว่าทำอะไรได้นะครับตัวนี้อ่านะครับพอร์ตต่อไปนะครับเป็นพอร์ตนะครับ พี เอส slash ทู mouse นะครับ พี เอส slash ทู keyboard นะครับหรือเราเรียกง่ายๆว่า พี เอส ทู mouse พี เอส ทู keyboard นะครับตัวนี้นะครับเป็นพอร์ตที่เราไว้ต่อเข้ากับสายคีย์บอร์ดนะครับหรือเมาส์รุ่นเก่าๆนั่นเองจะเป็นพอร์ตหัวกลมๆนะหน้าตาแบบนี้นะครับอ่าปกติสีม่วงต่อคีย์บอร์ดสีเขียวต่อเมาส์ปนกันไม่ได้รุ่นนี้ต่อปนกันได้นะครับแต่ปกติรุ่นนี้ก็ไม่ใช้กันแล้วนะครับจะใช้เป็น ยู เอส บี แล้วนะครับต่อไปนะครับเป็นตัว ยู เอส บี port นะครับ ยู เอส บี port นะครับหรือ Universal Serial Bus นะครับตัวนี้นะครับเป็นพอร์ตรุ่นใหม่เลยนะครับที่นำเข้ามาใช้แทนอุปกรณ์ต่างๆนะครับปกติคอมพิวเตอร์เราเนี่ยจะมีเมนบอร์ดไอเมนบอร์ดเนี่ยจะมีพอร์ตต่างๆเยอะแยะมากครับเป็นร้อยพอร์ตเลยนะครับแต่เมื่อมี ยู เอส บี แล้วพอร์ตต่างๆก็ไม่จำเป็นแล้วนะครับสามารถใช้ ยู เอส บี port ในการเชื่อมต่อได้ ยู เอส บี port หน้าตาเป็นแบบไหนนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับอ่าสีฟ้าก็มีนะครับสีแดงสีดำนะครับตัวนี้อ่า
Ложки ставлю, если я хуйня, то тогда ты-то уж хуйня подавно. Напиши про меня в твиттер, внимание, льстит мне.
ต่อไปนะครับจะเป็นพอร์ตสำหรับต่อสัญญาณภาพนะครับหรือเราเรียกกันว่า video port นะครับเมนบอร์ดตัวนี้นะครับจะมี video port มาให้เราถึงสามแบบด้วยกันนะครับทั้งสามแบบนี้สามารถต่อภาพออกมาได้ไม่เหมือนกันนะครับตัวแรกนะครับ video port ธรรมดานะครับอ่าตัวนี้นะครับจะส่งภาพออกมาให้เราเห็นนะครับแบบที่เราใช้คอมพิวเตอร์ทั่วไปนะครับทุกคนเคยใช้แล้วนะครับสำหรับนี่ video port ตัวนี้นะครับ จะสามารถส่งภาพที่มีความถี่สูงนะครับสำหรับเอาไว้เล่นเกมโดยเฉพาะเลยนะครับที่เราเล่นเกมภาพที่เคลื่อนไหวบ่อยๆเนี่ยถ้าใช้พอร์ตนี้นะครับจะสามารถส่งภาพที่มีความละเอียดสูงมากได้นะครับอ่าสุดท้ายนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ port นะครับตัว เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยจะส่งภาพและเสียงออกไปได้และภาพที่มีความคมชัดสูงมากนะครับอ่าสามพอร์ตนี้นะครับเรียกรวมกันว่า video port
Ты там чего-то промычал, не вывез. Твой свек на стиле и подобных тебе здесь засилье.
นะครับอ่ามาถึงอันสุดท้ายของเราแล้วนะครับ มันจะเป็นพอร์ตนะครับ I E E หนึ่งสามเก้าสี่ อีกรอบนะครับ I E E E นะครับหนึ่งสามเก้าสี่ พอร์ตตัวนี้นะครับเราจะเรียกอย่างหนึ่งว่า FireWire นะครับเอาไว้ต่ออุปกรณ์ต่างๆที่เราไม่รู้จักไม่ว่าจะเป็นจะมาจากกล้องก็แล้วแต่มาจากรีโมทมาจากจอยสมัยก่อนนะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับคล้ายๆกันหมดนะครับ I E E นะครับตัวนี้ไม่ใช่ Audio Port พวกนี้นะครับสีๆไม่ใช่นะครับจะมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับอ่า สำหรับวันนี้นะครับครูอ๋อก็ขอบคุณนะครับเด็กนักเรียนทุกคนนะครับที่สนใจในวิดีโอการสอนของครูอ๋อนะครับถ้ามีอะไรก็ติดต่อครูอ๋อมาได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
G's in the back and stash in the front with a honey beside me. I get that paper, that money, I get that cash and that green. You can never get into whatever we do, cause we'll never be seen. I've got trees in the back and cash in the front with the gun right beside me. I've got G's in the back.